ไพ่จะตักเตือนอะไรคุณเรื่องความรักหรือจะแนะนำอะไรคุณเรื่องความรักช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่อกหักมาหรือเพิ่งเจอรักใหม่ๆหรือกำลังเจอคนที่ถูกใจไพ่จะแนะนำอะไรคุณไพ่จะตักเตือนอะไรคุณนะคะ ใบที่1นะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณต้องเก็บเกี่ยวอดีตที่ผ่านมาเป็นเครื่องสติเตือนใจคุณนะคะว่านะคะเหตุการณ์ร้ายๆที่มันผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยให้คุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์นี้ไว้ เป็นสติเตือนใจนะคะ เวลาคุณเจออะไรใหม่ๆเนี่ยบางครั้งมันอาจจะถูกอกถูกใจนะคะเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนจะใช่อ่ะ แต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจหรืออย่าเพิ่งคิดมโนว่านี่คือคนที่ใช่ ให้คุณเอาเวลา เอาการเวลาเอาอดีตนะคะ มาเยียวยาแล้วก็ศึกษากับอนาคตที่กำลังเข้ามาว่าคนที่เข้ามาเนี้ยนะคะใช่หรือไม่ใช่ให้เวลากับเขานะคะไพ่เตือน ใบที่สองเกี่ยวกับเรื่องความรักไพ่จะเตือนอะไรนะคะ ศึกษาเรียนรู้ เอาประสบการณ์เก่าๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหารักเก่าๆหรือประสบการณ์เก่าๆที่มันพังมา ในอดีต เอามาเป็นครูบาอาจารย์ นะคะให้คุณได้เรียนรู้ไปกับรักใหม่ๆที่กำลังเข้ามานะคะให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับตัวเองแล้วก็ให้เวลากับคนที่เข้ามา ศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็อย่าเอาอดีตที่มันเลวร้ายเนี่ยมาบั่นทอนรักใหม่ของคุณนี่คือไพ่เตือนนะคะ ใบสุดท้ายไพ่จะเตือนในเรื่องความรักนะคะ ขอให้คุณทำใจให้เป็นพระ นะคะให้รู้เขารู้เรา ให้ทำใจให้เป็นกลางศึกษากันไปเรียนรู้กันไป อดีตไม่สำคัญ ทุกคนมีอดีตด้วยกันทั้งนั้น นะคะทุกคนต่างมีอดีตด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นรักใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะคะให้คุณเอาประสบการณ์ชีวิตของคุณในอดีตเนี่ยนะคะ มาศึกษาคนใหม่ มาให้โอกาสคนใหม่นะคะ ให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะรับรองว่านะคะความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยจะเป็นรักที่ดีรักแบบผู้ใหญ่เข้าใจกันนะคะศึกษาดูใจกันนะคะอุปถัมภ์ค้ำชูกันไปรับรองว่านะคะถ้าคุณนำ ไพ่ทั้งหมด3ใบนี้ที่เขาแนะนำคุณเนี่ยนะคะไปศึกษากับคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณรับรองว่าคุณจะเจอรักแท้เจอรักที่จริงใจถึงจะพัฒนาไปเป็นคนรักไม่ได้คุณก็สามารถจะเป็นมิตรภาพที่ดีให้กันได้เป็นเพื่อนร่วมโลก เป็นคู่ชุบอุปถัมภ์ต่อให้ไม่ได้ มีโอกาสเป็นรักแท้แต่ยังไงก็เป็น อุปถัมภ์กันด้านความคิด เป็นเพื่อนร่วมโลกที่มีความปรารถนาดีให้กัน ยังไงเสียแล้วนะคะไพ่3ใบนี้นะคะ ใครมาเจอคลิปนี้ขอให้คุณเจอรักที่ดีนะ ต่อให้เขาไม่ใช่ตัวจริงของคุณก็ขอให้เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันศึกษากันไปเป็นมิตรภาพที่ดีให้กันนะคะเป็นเพื่อนร่วมโลก อ่ะเป็นเพื่อนร่วมโลกโลกโลกไม่ใช่โรคนะคะเป็นเพื่อนร่วมโลกที่ดีต่อกันนะคะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกไม่ว่าเขาคนนั้น จะมาดีหรือมาร้ายให้เราเอา ความรักความ เมตตา นะคะเยียวยาซึ่งกันและกันขอให้คุณโชคดีเรื่องความรักค่ะนี่คือไพ่แนะนำนะคะ